ตำนำน้องตู่เด้อ ตำเส้นหมี่ ใส่ลูกชิ้นฮอทดอก ใส่กรอบเค็ม ใส่หอย โอ้ย สุดแซ่บ ไผบ่ได้กินนี่เสียใจ ไผกินแล้วนี่ไปขึ้นสวรรค์เมืองคนเลย ความแซ่บความอร่อยนี่ แซ่บๆ นัวๆ เผ็ดๆ นัวๆ เลย แม่เวียงได้มาป้อนน้องตู่กันนี่ เพิ่นอยากตำแฮง นี่ แซ่บขนาดเลย ตำหมี่ยั่วๆ จ้า แซ่บเลย
นี่แม่เวียงมาป้อน
แม่เวียงมาป้อนน้องตู่
เดี๋ยว
แซ่บคักบ่ อ้าว ลูกชิ้น กินเบิดบ่ผู้เดียวนี่ <laughs> เบิด น้องตู่ว่ากินผู้เดียวเบิดได้พี่น้องเลยนี่นะ เอาแถมเข้าไปเลย แถมด้วยลูกชิ้นและหมากเล่น เจ้าของว่า น่ะ หมาก ป้าแซ่บเนาะ มีหอยอีกเด้อพี่น้องเด้อ ตำใส่หัวหอยได้นี่ นี่ นี่ นี่หัวหอยปากกว้างนั่นเลยตัวดี บางคนพันฮ้องว่าหอยเชอรี่ บางคนพันว่าหอยปากกว้าง ตำแซ่บ เจ้าเก่าเจ้าเดิมที่น้องตู่เคยกินเป็นประจำพี่น้อง น่ะ อย่าผาผู้กิน ผู้บ่กินผาเอาดอก ผู้กินยังบ่ทัน
ผู้ป้อนบ่ได้กิน
ผู้ป้อนแล้วบ่ได้กิน น้ำสด น้ำสด อ่ะ เผ็ดเลยจู มันจะบ่เผ็ด ว้าย คักเลยจ้ะ นี่ แม่เวียงพอได้ไปซดน้ำมัน พอได้ไปซดน้ำมัน
ได้เลย กูกินบ่ได้
เอา
กูกินบ่ได้
จะเลยกินผู้เดียวได้ดี ยังยากอยู่นี่ ลักกินผู้เดียวได้เนาะพี่น้อง ป้อนไปป้อนมาแล้วปิดหลังใส่ผู้กิน ซดเอาซดเอาซะเป็นหยังนี่ นี่ สุดแซ่บเลย
หน้าขาดเลย
อร่อยมากๆ มีมะเขือ มีผักบง มีมะเขือใหญ่มีผักบง
อ่า
โอ้ยมีมะกอก มะกอกตามฤดูกาลแซ่บบ่จะเป็นใส่
450,000
มะนาวดอก ใส่มะกอกแล้วเรียบร้อยแซ่บ
ก็
ยังแล้ว ปีใดก็
อืม
มันสูงที่ว่านะ
อร่อยไหม
ได้ขึ้นแล้วว่ากันไหม
<laughs> นั่น
คันตัวว่ามันบ่
โอ้ยอยากเด้
คันตัวว่าเมื่อนั้นบ่หรือคันใหม่
อืม
ซื้อเท่าใดก็450,000ไปส่งโค้งมาให้เด็ก เพราะว่ามันพวกอันนั้นมัน เขาก็อยากกดแปดอันนะไปซื้อของ สองสามเทื่อแหละที่ว่านั้นซื้อ
อืม
ได้แล้ว เขาละเปลี่ยนไปว่าอยากกัน อยากติดแน่เอา มันไปซื้อรถอยู่ห้าง ติดแน่
เยอะ
แซ่บมาตัวแซ่บ
มะกอก
แซ่บน้ำมะกอก ว้า
เพราะว่าเขาบ่อยากว่าสูงว่าสูงแล้ว
แซ่บน้ำมะกอกแล้วปั่นใส่มะกอกมันเลย
คือมันนั้นว่า 500,000 บางเทื่อนี่
นัวคักแหละ มะกอก
คันราคาเขาอยู่พุ่นละที่ถูกกว่าบ่หรือว่ามันละ
ครกเท่าใดไม่โต
บ่ยากพอดีสำนั้นนะ
ก้าวบัง
มันว่า
ครก 20,000
ว่าสำนี้ได้แล้วก็
ภาษาไทยว่า
เปอร์เซ็นต์นำเทียน
ครกละ20 บาทจ้า
ก็40 บาท
อ่ะ
40
20,000
40
แต่ที่มัน
20 บาท
มีขนาดบอก
สี่
ใน450,000
40
40
คนลาวว่าซาว
ไทยก็ ลืมยังบ่แม่น
คนไทยว่า20
ใน
20หรือว่า
เพราะว่า
20 บาทจ้า
มัน
เป็นเงินไทย
ว่า
450,000เอาหาไปอยู่5,000
เดี๋ยวว่าบางเทื่อบางเจ้า
บ่แม่นเนาะ40 บาทเนาะ
นี่นะ
我干嘛去帮你？
แม่นเลย
嗯，
ครกหนึ่ง40 บาทจ้า
ว่า ว่า ก้าวบังเก็บนะ
ส่งมาอีกเลยที่ทางเขา
เงินกีบละ20,000 กีบ
จะนำบอกอันนี้นะมันปีเดียว
โอ้มันตอน
นะ
แบบนี้
300,000 ปลาย
ยำหอยเนาะ
หอย
เป็นจังหวะ
ยำหอยชั้นนิดนึง
พัดมันไปเล่นเป็นกว่าง ในนี้300,000
เขาก็ยัง
ข้าวกับป่นกะปูจ้า กินกับข้าวเจ้า บ่ได้นึ่งข้าวเป่าไข่ กินหุงข้าวเจ้าจ้า
กินคนเดียว
มื้ออยู่ที่นึ่งข้าว
กินคนเดียวเดียวบ่
มื้อนี้แหละ ข้าวเจ้าเบิดมื้อ แลงสิหุงข้าวเจ้าแล้วจะเฮ็ดผัดกะเพราสู่เขากิน
กินคนเดียวแกบ่
ก็บ่แซ่บปานใด กินหลายคนแล้ว
กินนมเฮา
หาผู้บ่าวมากินนำเด้อเด้ มันจังแซ่บ ไผสิมากินนำแม่เวียงมันก็ติดต่อมาเลย <laughs> ก็เห็นกินผู้เดียวนี่ กินหยังก็กินผู้เดียว ไม่มีใครกินนำเลย รับประทานอาหารนำเลย
พี่น้องเอ้ย เอาผู้บ่าว
ผู้บ่าวเวียงนอกมาเลยเด้อ
เอาผู้บ่าวมาเวียง เอาบ่าวฝรั่ง
ผู้บ่าวฝรั่งมากินนำแม่เวียงเลยเด้อ เอ้ย เอาพื้นผู้บ่าวฝรั่งละหัวค่ะ
ก็เป็นผู้บ่าว
ไอ้ตั้มไปไหน
ตั้มไปบ้าน
ไปไหน
อันนี้นี่